สถานที่เดิมๆนะคะเพื่อนๆแต่เป็นวันใหม่นะคะ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ บางวันก็อากาศดี บางวันก็อากาศอ่าค่ะชมบรรยากาศกับกัญญาไปเรื่อยๆนะคะ สวยไหมคะ เป็นสนามนะคะเพื่อนๆสนามงามอีกแล้วโอ้ยงามจริงๆ ระหว่างดอกไม้กับกัญญามากนะคะขอขอบคุณจากใจเลยค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์เหมือนเดิมนะจ๊ะเด้อกัญญาก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไป แต่วันนี้บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วได้จัดประสบการณ์นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า สวยมากนะคะ ตรงนี้เนาะกัญญามาเดินกับน้องสุนัขเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีสถานที่ให้นั่งด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะใครอยากทำค่อนข้างเย็น หรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไป แต่วันนี้บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วได้จัดงามอีกแล้วโอ้ยงามจริงๆ ระหว่างดอกไม้กับกัญญาอ่าบรรยากาศวันนี้สวยงามอีกแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศสดชื่น มีแสงแดด ทอแสงมาสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาส่งกำลังใจส่งความสุขผ่านคลิปสวยๆธรรมชาติสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเหนื่อยก็หยุดนั่งหยุดเดินบ้างนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยสู้ต่อไปนะคะ วันข้างหน้ายังมีค่ะ ค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไป แต่วันนี้บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วได้จัดก็มาส่งกำลังใจส่งความสุขผ่านคลิปสวยๆธรรมชาติสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าประสบการณ์นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่จ้านะคะ ราบรื่นทุกๆอย่างนะคะเพื่อนๆจ้าโชคดีมีชัยด้วยจ้าเด้อก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับกัญญาตลอดมานะคะอ่าบรรยากาศวันนี้สวยงามอีกแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศสดชื่น มีแสงแดด ทอแสงมาสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆก้าวต่อไปพร้อมๆกันนะคะนำสิ่งที่ผ่านมาคือมาเป็นประสบนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆเลยจ้ากัญญาขอนั่งพักแป๊บนึงนะคะ พักแป๊บพักแป๊บค่ะ อีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ก้าวต่อไปพร้อมๆกันนะคะ นำสิ่งที่ผ่านมาคือมาเป็นอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ก้าวต่อไปพร้อมๆกันนะคะ นำสิ่งที่ผ่านมาคือมาเป็นก็เลย ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะเพื่อนๆมีแต่คำว่าขอบคุณมากค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไปแต่วันนี้ บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วจะค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไปแต่วันนี้ บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วจะค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไปแต่วันนี้ บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วจะค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไปแต่วันนี้ บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วจะค่อนข้างเย็นหรือว่าบางวันก็ร้อนจนเกินไปแต่วันนี้ บรรยากาศสดใสมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจกัญญาอีกแล้วจะ สถานที่เดิมๆนะคะเพื่อนๆแต่เป็นวันใหม่นะคะแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะบางวันก็อากาศดี บางวันก็อากาศ อ่าแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะชมบรรยากาศกับกัญญา ไปเรื่อยๆนะคะ สวยไหมคะ เป็นสนามนะคะเพื่อนๆสนามค่ะชมบรรยากาศกับกัญญา ไปเรื่อยๆนะคะ สวยไหมคะ เป็นสนามนะคะเพื่อนๆสนามงามอีกแล้ว โอ้ยงามจริงๆระหว่างดอกไม้กับกัญญาค่ะชมบรรยากาศกับกัญญา ไปเรื่อยๆนะคะ สวยไหมคะ เป็นสนามนะคะเพื่อนๆสนามประสบการณ์นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า เออ อย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะเด้อกัญญาก็พาเดินเล่นกับน้อง ก็มาส่งกำลังใจส่งความสุขผ่านคลิปสวยๆธรรมชาติสวยๆนะคะเพื่อนๆจ้าเออ อย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะเด้อกัญญาก็พาเดินเล่นกับน้องเดินเข้ามาจับไม้จับมือก็คงจะไม่มาไกลถึงขนาดนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ ใครสวยกว่ากันคะอุ๊ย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 ก็มาตลกนะคะก็มา อ่าเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมสวยมากนะคะตรงนี้เนาะ กัญญามาเดินกับน้องสุนัขเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีสถานที่ให้นั่งด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ใครอยากทักแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจงามอีกแล้ว โอ้ยงามจริงๆระหว่างดอกไม้กับกัญญานะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆเลยจ้ากัญญาขอนั่งพักแป๊บนึงนะคะ พักแป๊บพักแป๊บค่ะ อีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ก้าวต่อไปพร้อมๆกันนะคะ นำสิ่งที่ผ่านมาคือมาเป็นประแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจงามอีกแล้ว โอ้ยงามจริงๆระหว่างดอกไม้กับกัญญาก็เลย ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะเพื่อนๆมีแต่คำว่าขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆเลยจ้ากัญญาขอนั่งพักแป๊บนึงนะคะ พักแป๊บพักแป๊บค่ะ ค่ะชมบรรยากาศกับกัญญา ไปเรื่อยๆนะคะ สวยไหมคะ เป็นสนามนะคะเพื่อนๆสนามก็เลย ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะเพื่อนๆมีแต่คำว่าขอบคุณมากงามอีกแล้ว โอ้ยงามจริงๆระหว่างดอกไม้กับกัญญา ก็จับมือไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังใจทั้งหลายอย่างก็เกิดจากเพื่อนๆนี่แหละค่ะถ้าไม่มีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจนะคะไม่มีเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสวัสดีทุกวันเลยจ้า ก็ได้เวลากัญญาออกมาเดินกับน้องสุนัขอีกแล้วนะคะสวยมากนะคะตรงนี้เนาะ กัญญามาเดินกับน้องสุนัขเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีสถานที่ให้นั่งด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ใครอยากท่างามอีกแล้ว โอ้ยงามจริงๆระหว่างดอกไม้กับกัญญาก็เลย ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะเพื่อนๆมีแต่คำว่าขอบคุณมากสวยมากนะคะตรงนี้เนาะ กัญญามาเดินกับน้องสุนัขเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีสถานที่ให้นั่งด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ใครอยากทำสวยมากนะคะตรงนี้เนาะ กัญญามาเดินกับน้องสุนัขเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีสถานที่ให้นั่งด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ใครอยากถ้าใครสวยกว่ากันคะอุ๊ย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 ก็มาตลกนะคะก็มา เพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมสวยมากนะคะตรงนี้เนาะ กัญญามาเดินกับน้องสุนัขเกือบทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีสถานที่ให้นั่งด้วยนะคะตรงนี้เนาะ ใครอยากประสบการณ์นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆเลยจ้ากัญญาขอนั่งพักแป๊บนึงนะคะ พักแป๊บพักแป๊บค่ะ สถานที่เดิมๆนะคะเพื่อนๆแต่เป็นวันใหม่นะคะแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะบางวันก็อากาศดี บางวันก็อากาศอ่าออกนักอีกแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันทุกคนนะคะกัญญาก็มาอวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆประสบการณ์นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า อ่าบรรยากาศ วันนี้สวยงามอีกแล้วนะคะวันนี้บรรยากาศสดชื่นมีแสงแดดทอแสงมาสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าใครสวยกว่ากันคะอุ๊ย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 ก็มาตลกนะคะก็มา เพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมเข้ามาจับไม้จับมือก็คงจะไม่มาไกลถึงขนาดนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ อีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ก้าวต่อไปพร้อมๆกันนะคะ นำสิ่งที่ผ่านมาคือมาเป็นประ ก็มาส่งกำลังใจส่งความสุขผ่านคลิปสวยๆธรรมชาติสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ ราบรื่นทุกๆอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋าโชคดีมีชัยด้วยจ้าเด้อ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับปัญญาตลอดมานะคะ อีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ